เผยข้อมูล iPhone 15 Ultra อาจมีราคาเปิดตัวแพงขึ้นอีก 7,000 บาท มาพร้อมบอดี้ไทเทเนียม และกล้องหน้าคู่ มีข่าวลือของ iPhone 15 เผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ล่าสุดแหล่งข่าววงในอย่าง Leak Apple Pro ได้เผยว่า iPhone 15 Ultra อาจมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,299 เหรียญสหรัฐ หรือแพงกว่า iPhone 14 Pro Max ถึง 200 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 7,000 บาทเลยครับ และอาจมีราคาสูงสุดถึง 1,799 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 63,000 บาทสำหรับรุ่นความจุ1 TB ครับ ซึ่งถือว่าเป็นการก้าวกระโดดของช่วงราคาระหว่างเจเนอเรชันที่มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาของ iPhone เลยครับ โดยแหล่งข่าวอธิบายว่าการที่ราคาของ iPhone แพงขึ้น เป็นเพราะเงินเฟ้อและต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นทำให้เงินทุนของ Apple ที่มีอยู่เสื่อมมูลค่าลง และทำกำไรได้น้อยลงทุกปี จึงจำเป็นต้องขยับราคา iPhone ขึ้นมาเพื่อชดเชยในส่วนนี้ครับ ซึ่งถึงแม้ว่า iPhone 15 Ultra จะมีราคาสูงขึ้น แต่ก็มีสเปคและความจุที่ดีกว่ารุ่นอื่นมากเลยนะครับ โดยอาจมีความจุเริ่มต้นที่ 265 GB ซึ่งมากกว่า iPhone 14 Pro Max ในปัจจุบันเป็นเท่าตัวเลยครับ นอกจากนี้ยังมีบอดี้ไทเทเนียมที่ทนทานกว่าอลูมิเนียมหลายเท่า และกล้องหน้าคู่ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่มีเฉพาะใน iPhone 15 Ultra เท่านั้นครับ จาก Apple ต้องการเพิ่มความแตกต่างระหว่าง iPhone แต่ละรุ่นให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ